สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนซึ่งจะช่วยในเรื่องกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสแล้วก็ยังช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ด้วยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นโยเกิร์ตนะคะใครจะใช้เป็นโยเกิร์ตรสแบบไหนได้เลยนะคะส่วนตัวจะใช้เป็นรสธรรมชาตินะคะในส่วนของโยเกิร์ตเขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่มช่วยให้ผิวของเราเนี่ยใสไวมากๆเลยนะคะทุกคนช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาหรือกะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือผงรวมนะคะผงรวมยังไงคือส่วนตัว เอาผงพอกหน้าหลายๆตัวมาผสมรวมกันไว้แบบนี้เลยนะคะเราจะสะดวกสบายในการใช้นะคะใครมีผงพอกหน้าตัวไหนก็เอามาผสมกันไว้แบบนี้นะคะตัวไหนที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะเรามาผสมกันไว้แบบนี้พร้อมใช้เลยนะคะเราจะสะดวกสบายในการใช้มากๆเลยนะคะทุกคน ใครมีตัวไหนก็เอาใส่ไปเลยนะคะส่วนตัวจะใช้หนึ่งช้อนชานะคะทุกคน เอามาผสมไว้แบบนี้นะคะทุกคนเราจะสะดวกสบายในการใช้นะคะตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใส่เป็นน้ำมะนาวนะคะใครแพ้น้ำมะนาวก็ใช้เป็นน้ำมะเขือเทศหรือจะไม่ใส่หรือจะใส่เป็นน้ำผึ้งแทนได้เลยนะคะในส่วนของน้ำมะนาวก็จะมีกรด เอ เอช เอ นะคะของผลไม้อ่อนๆนะคะเขาจะมีวิตามินซีสูงมากๆเลยนะคะเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะทุกคน เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะให้เราผสมให้เขาเข้ากันแล้วก็จะเป็นเนื้อครีมที่สวยมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าใช้ดีมากๆเลยนะคะใครมีผงพอกหน้าหลายๆตัวก็มาผสมกันไว้เหมือนที่ส่วนตัวพาทำเลยนะคะเราจะสะดวกสบายในการใช้นะคะ นี่เลยนะคะทุกคน เราทำออกมาแล้วเนื้อเขาก็จะเป็นเนื้อสีออกครีมๆออก น้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะเนื้อเขาจะสวยมากๆเลยนะคะ มาผสมไว้แบบนี้เราจะสะดวกสบายในการใช้นะคะทุกคน เวลาเราจะใช้เราก็หยิบออกมาตัวเดียวใช้ได้เลย ผงทุกอย่างที่เราใช้เราเอาตัวไหนที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะที่เรามาผสมรวมกันไว้นะคะทุกคน นี่เลยนะคะทุกคนให้เราพอกแบบนี้หลังจากนั้นให้เราใช้มือขัดขัดวนๆเบาๆแบบนี้นะคะขัดให้ทั่วใบหน้า สามถึงห้า นาที หลังจากนั้นพอกทับอีกชั้นหนึ่งถ้าเราขัดแบบนี้ผิวเราจะค่อนข้างใสเร็วนะคะหลังจากนั้นพอกทับอีกชั้นหนึ่งหลังจากนั้นเราก็ปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ